สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆมาเจอกันในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่4นะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับผมเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับคลิปนี้มัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆเนาะถ้าชื่นชอบแนวทางนอยไหนก็เอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผม ในสูตรนี้ก็ถือว่ายังเดินดีนะครับพี่ๆยังเดินดีนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่า มาใน1คู่นะครับเนาะแต่ว่าเสียดายไม่ได้เน้นให้นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็เลขในตารางด้วยมั้งเมื่อวานนี้เลขในตาราง1คู่เนาะ97นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเดินดีอยู่นะครับผม เมื่อวานผมให้วิ่ง7รูด4ไปนะครับผลในรอบเฉพาะกิจ481กับ37นะครับ มาเลขวิ่งนะครับก็คือวิ่ง7นะครับในน้อยแรกของเรา ส่วนรอบพิเศษนะครับ697กับ99นะครับผมอันนี้ผมเสียดายที่79ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับพี่เนาะท่านใดที่จับคู่ในเลขตารางก็เข้าไปที่79นะครับผม นี่ครับ รวมไปถึง99ด้วยเนาะตัวเด่นเนาะนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ766นะครับกับ12นะครับอันนี้ไม่มีนะครับหลุดไป ส่วนในรอบ VIP นะครับ175กับ28นะครับของเรามาเข้า75ตรงๆนะครับ ผมถ้าเกิดใครจับในตารางก็ตรงๆเลยนะครับ75นะครับผม ส่วนรูด4นี้หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆ แต่ก็ถือว่ามานะครับเนาะ มาในเลขตารางนี่ก็ถ้าเกิดใครจับคู่ก็มา2คู่นะครับ79กับ75นะครับผมใครมีโชคก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมส่วนแนวทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับพี่ๆเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านนะครับก็อย่าลืมนะครับที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปสอบถามทักทายก่อนได้นะครับมีพี่ๆหลายท่านนะครับเข้าไปแล้วนะครับก็ดวงเฮงปังๆกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเลขเด่นตารางในโค้งสุดท้ายของเราให้ไปที่0นะครับ4 6นะครับ9นะครับผม7นะครับ แล้วก็8นะครับผม ส่วนในตัววิ่ง นะครับที่ผมจะให้ไปวันนี้ผมให้วิ่งไปที่4นะครับ สายรูดให้ไปที่0นะครับพี่ๆ ให้ไปที่0นะครับ4ก็จะมี46 47 48 49นะครับ06 07 08 แล้วก็ 09 นะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับ ก็ลองมองในเลขตารางได้นะครับผมเนาะก็อาจจะมี 98 นะครับ หรือจะเป็น 96 นะครับผมหรือรวมไปถึง 97 ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ แนวทางเขาชอบบอกตัวเดิมนะครับ ตัวเด่นนะครับพี่ๆนี่เลยเนาะ ตัวเด่นนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่ 46 49 นะครับ 49 08 09 นะครับพี่ๆส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 9 4 6 9 0 8 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับ ก็ขอให้มาตรงๆ เน้นๆก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามแล้วในสูตรเนี่ยผมว่า ไม่ว่าจะเป็นจับในตารางหรือว่าในตัวเน้นนะครับ ก็ถือว่ายังเดินดีอยู่นะครับพี่เนาะก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับเฮงๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ